สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปวันนี้เป็นขนมปังที่กำลังฮอตฮิตอีกหนึ่งอย่างในกลุ่มFacebook นะคะ กลุ่มทำขนมปังใน Facebook นะคะ original เนี่ยมาจากช่องของคุณอุนะคะอุราคิทเช่นนะคะ เดี๋ยวแอนจะแปะลิงก์ของคุณอุไว้ให้ในช่องคำอธิบายล่างคลิปนะคะ ขอบคุณคุณอุไว้ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับสูตร แต่ว่าแอนมาปรับนิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ปริมาณส่วนผสมของแอนเนี่ยไว้ให้เพื่อนๆด้วย เพื่อนๆตามไปดูคลิปของคุณอุได้นะคะ ก่อนจะไปดูกันแอนฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ผสมของแห้งก่อนนะคะ ลงในโถวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่แอนใช้เครื่องนะคะ เพื่อนๆ พอดีแอนเพิ่งได้เครื่อง ตีแป้งมาทีนี้มันก็นวดแป้งขนมปังได้ด้วยนะคะ ส่วนของเหลวเนี่ยแอนจะผสมไว้เลย นี่ค่ะ ก็จะนวดไปประมาณ 15-20 นาทีของแอนนวด 15 นาทีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะแอนก็จะใส่ของเหลวไปเลยแบบนี้นะคะ เพราะว่าของคุณอูเองเนี่ยก็นวดประมาณนี้เหมือนกันค่ะ 10-20 นาทีของแอนใช้เวลา 15 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะก็นวด speed ต่ำๆนะคะ 1-2 ประมาณนี้ค่ะ เครื่องของแอนเนี่ยจริงๆมันจะเหมาะกับการตี ทำเค้กมากกว่านะคะ ขนมปังเนี่ยทำได้แต่ว่ามัน ใช้ปริมาณน้อยๆค่ะทำได้เพื่อนๆแต่ว่า ถ้าทำโลฟใหญ่ๆหรืออะไรไม่แนะนำอันนี้แอนทำแค่ใช้แป้งแค่300กรัมนะคะของคุณอู้จริงๆเนี่ยใช้500เนาะแอนลดลงมาแล้วก็ปรับสูตรให้ลดลงมานะคะแล้วก็ ใช้แป้งขนมปัง แป้งขนมปังวันนี้เนี่ยค่ะนวดประมาณ15นาทีก็จะได้ประมาณนี้แป้งขนมปังที่แอนใช้วันนี้เป็นแป้งญี่ปุ่นนะคะพอดียังไม่หมดอ๋อลืมบอกเพื่อนๆไปแป้งขนมปังเวียดนามที่แอนขายมาแล้วนะคะแป้งมาแล้วเพื่อนๆที่อยากได้แป้งทักมาได้เลยอันนี้ปิดแรปแล้วพักไว้ ชั่วโมง20นาทีนะคะวันนี้ จนขึ้นเป็น2เท่าแบบนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วแอนจะ กดไล่ลมออกเสร็จแล้วก็ ตัดแบ่งนะคะพอดีว่าแอนจะใส่กระดาษใส่ถ้วยฟอยล์เพราะว่าจะไปแจกเด็กๆนั่งรถผ่านไปแถวบ้านนะคะมีเด็กๆเล่นอยู่ข้างทางอยู่2คนคือผ่านไปทีไรก็เห็นนะคะเขาน่าจะอยู่แถวนั้น ก็เลยว่าจะทำขนมไปฝากเขา นี่ค่ะ จะตัดแบ่งเป็น4ส่วนนะคะ ถ้วยฟอยล์ที่แอนใช้เนี่ยพอดีว่าเป็นถ้วยฟอยล์ที่ซื้อมาผิดขนาดสามีซื้อมาผิดขนาดแล้วก็ไม่ได้เอาไปเปลี่ยนนี่ทิ้งไว้จนลืมไปแล้วค่ะ4438ค่ะเพื่อนๆ ตัด4ก้อนเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ140อะค่ะ140น้ำหนักโดนะคะอยู่ประมาณ140ต่อถ้วย แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยของเรานะคะก็กด นี่เดี๋ยวแอนจะมาทำสูตรเนี้ยโดยนวดมือให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนไม่ได้มีเครื่องเนาะเดี๋ยวแอนจะมานวดมือให้เพื่อนๆอีกทีว่าใช้เวลานวดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ นี่ค่ะก็จะกดให้ กดตามมุมตามอะไรอย่างเงี้ยให้ไปทั่วๆนะคะเสร็จแล้วก็จะปิดด้วยผ้าขาวบางบิดหมาดนะคะเพื่อนๆจะปิดกับ คลิงฟิล์มกับพลาสติก wrap ก็ได้นะคะกับ wrap ใสก็ได้นะคะวันนี้แอนปิดด้วยผ้าอย่างเงี้ยค่ะทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะคะเสร็จแล้วก็จะมาใส่เนย เนยที่ใช้วันนี้ค่ะเพื่อนๆแอนใช้เนยจืดนะคะวันนี้ปกติแอนจะใช้เนยเค็มถูกไหมคะใช้เนยเค็มทุกสูตรแต่ว่าสูตรเนี้ยแอนใช้เนยจืดนะคะ เพราะว่า ใช้เนยค่อนข้างเยอะถ้าใช้เนยเค็มเนี่ยขนมเค็มแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะตัดแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะตัดเป็นเต๋าแบบนี้แล้วก็แช่แข็งคือสูตรเนี้ยมันอร่อยนะเพื่อนๆแต่ว่าทำแล้วรีบแจกนะคะ อย่าเก็บไว้เป็นอันขาดของแอนเนี่ย <laughs> คนละชิ้นตัด4ชิ้นใช่ไหมคะคนละชิ้นกับคุณสามีแล้วที่เหลือแจกหมดเลย นี่ค่ะได้แป้งแม่บ้านไป ถ้วยหนึ่งนะคะและอีก2ถ้วยก็เอาไปให้น้อง2คนที่เล่นอยู่ข้างทางแถวบ้านที่แอนบอกค่ะใส่เนยเสร็จนะคะก็โรยน้ำตาลแอนจะไม่ได้มีปริมาณน้ำตาลหรือว่าแอลมอนด์หรือว่าเนยให้เพื่อนๆนะคะอันนี้เนยเนี่ยคือแอนตัดมา100กรัมค่ะทั้งหมดนะคะแต่ว่าแอนใช้ไม่หมดใช้ไปประมาณสัก80ได้ค่ะแล้วก็น้ำตาลเนี่ยคือแอนไม่ได้ชั่งนะคะแอนก็โรยไปเลยอันนี้คือแล้วแต่เลยถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็ใส่เยอะ ไม่หวานมากก็ใส่น้อยอันนี้ได้เลยแล้วก็อัลมอนด์ก็เหมือนกันนะคะไม่ได้มีปริมาณให้ จริงๆคือของที่แต่งหน้าคือแล้วแต่เราเนาะว่าชอบมากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วก็ตรงนี้ค่ะเข้าอบที่ไฟแอนอบที่ไฟ180นะคะเตาแอนเล็กแอนอบที่ไฟ180 25นาทีค่ะ อันนี้เติมอีกค่ะเติมอีกเอาให้สะใจนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาก่อนนะคะคือขนมต้องวอร์มเตาก่อนทุกครั้ง นี่ค่ะพอสุกแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ของแอนอบ25นาทีนะคะแล้วทีเนี้ย แอนจะไม่ราดวิปปิ้งครีมนะคะเพื่อนๆแอนจะราดด้วยกะทิ นี่ราดกะทิคือกะทิเนี่ยค่ะถ้าเพื่อนๆจะทำแล้วก็เก็บไว้ค้างคืนเอากะทิไปอุ่นก่อนนะคะแต่ว่าแอนเนี่ยคือไม่ได้กะไว้เก็บค้างคืนนะคะเดี๋ยวเด็กๆก็กินหมดอะไรหมดก็เนี่ยค่ะใช้กะทิแบบไม่ต้องไอ้นี่ได้เลย ไม่ต้องอุ่นได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นหรือจะทานตอนอุ่นๆหน่อยก็ได้นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูด้านล่างว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนี่นะคะ ด้านล่างก็จะประมาณนี้ก็นุ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยเนยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็มาตัดดูเนื้อกัน สูตรนี้นุ่มมากแล้วก็เป็นขนมที่เหมาะกับมือใหม่นะคะ เพราะว่า ไม่ต้องนวดเยอะอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแอนมานวดมือให้นะคะ เดี๋ยวแอนมานวดมือให้อีกทีนึง ถ้ามีเวลาก็จะมาทำให้พรุ่งนี้เลย แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆว่าจะ ทำทันไหมนะคะ เพราะว่า ยุ่งวุ่นวายอยู่นะ <laughs> ช่วงนี้ นี่ค่ะเนื้อก็จะนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้อยากให้ลองทำนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆตามไปดูช่องคุณอูได้เลยนะคะ น่าจะมีสูตรดีๆออกมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ